ถ้าพูดถึงเมนูไก่คั่วเกลือที่นี่ก็ไม่เป็นสองรองใครใช่แล้วครับวันนี้แอดอยู่ที่ร้านข้าวต้มนายเจือร้านดังแห่งเมืองนครสวรรค์เมนูที่มาแล้วก็ต้องสั่งก็คือเนี่ยแหละครับไก่คั่วเกลือคือกินที่ไหนก็ไม่เหมือนครับที่นี่เขาทอดมาแห้งแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยนะครับคีบไก่ใส่ปากแล้วก็ตามด้วยข้าวต้มร้อนๆนี่แบบฟินมากครับหนึ่งเมนูที่เลยเจนผมไปก็อาจจะไม่ค่อยมีใครกินแล้วนะครับก็คือหมูสับผัดน้ำเลียบนะครับที่นี่เขาก็ผัดออกมาได้ดีนะครับรสชาติโอเคเลย อันนี้เป็นเมนูขนงหมูกรอบนะครับแต่แอดขอเขาใส่ปลาเค็มให้ด้วยได้ไหมทางร้านเขาก็ทำได้นะครับส่วนเมนูนี้แอดไม่ได้กินกับข้าวต้มนะครับกินกับข้าวสวยนะครับรู้สึกว่ากินกับข้าวสวยเนี่ยมันเข้ากันมากกว่า ส่วนเมนูนี้เป็นยำผักกระเฉดนะครับทางร้านก็ทำออกมารสชาติค่อนข้างดีเลยนะครับจัดจ้านแล้วก็เครื่องเขาให้มันแน่นแบบนี้เลยครับผักกระเฉดเนี่ยไม่ค่อยเหนียวเลยฮะดีมาก ส่วนเมนูนี้เป็นยำหมูมะนาวนะครับทางร้านก็ทำออกมาได้ดีนะครับรสชาติโอเคเลยนะฮะอร่อยเหมือนเดิมครับวันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับราคาไม่แพงนะครับฝากไว้นะครับกับข้าวต้มนายเจือนะครับริมหนองสมบูรณ์จังหวัดนครสวรรค์อ่ะก่อนไปแอดมีคำถามนิดนึงครับไม่ทราบว่าในคลิปเนี่ยใช่นายเจือหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยคนพื้นที่รบกวนคอมเมนต์บอกนิดนึงขอบคุณครับ